ชีวิตมันหนักยิ่งกระเป๋าวิ่งนะ แฟนก็ทิ้ง แม่ก็จม คุณครูสอนเลขยังไม่รู้เลยว่าเป็นปัญหาเป็นรหัสวาร์ป เครียดขนาดนี้ หาขายยาดีกว่า เออหมายถึงยาดมนะครับพี่น้องเด้อ
เฮ้ยเฮ้ยไอ้ต้น มึงเครียดเรื่องอะไรวะ ฮะ กูมีของดีจะให้ มันมีชื่อว่า ยาล่องของแสงจันทร์เว้ยเพื่อน
ที่อะไรของมึง ชื่อเฉยๆก็ผ่อนคลาย แต่จริงๆมันสงครามกันนรกแบบใกล้ตัวมากกว่า
มีผลวิจัยนะครับ ผู้เสพ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ มีผลข้างเคียงเช่น อาการตาเหลือก ชัก พูดคนเดียว และเผลอกินเพราะเพราะว่าคิดเป็นว่าเป็นขนม
มึงนี่แหละโดนทำลายความมัน ใครๆเขาก็อยากลองกันทั้งนั้นแหละเว้ย
เฮ้ยเด็กๆของดีแบบเนี้ยมีจำกัดลองวันนี้พรุ่งนี้อาจจะชิวก็ได้นะ
ถ้าลองแล้วชอบ ฉันส่งให้เพื่อนสามคน ที่มีโปร
อยากมี อยากมีปัญหาใช่ไหมล่ะของเราช่วยได้นะ
นี่ฉันก็เคยลองนะ ตอนแรกก็แค่อยากลืมแฟนเก่า แต่สุดท้ายลืมทั้งวันเกิดตัวเอง ลืมทั้งพ่อและแม่
นี่ขอโทษนะ คือเราเป็นเด็กใหม่อ่ะเขาแจกอะไรกันหรอ แจกผงฟรีหรอ ที่โรงเรียนเก่าเราอ่ะ แจกแค่สาคูเปียกอ่ะ
เจ๊เด็กใหม่ก็มาว่ะ ฟังพี่เลยน้องฟรีวันเนี้ยแพงตลอดชีวิต
นักเรียนทุกคนแยกย้ายกันไปทำธุระส่วนตัวและรับประทานอาหาร
นี่เจฉันเอายี่สิบบาทนะ นี่เจฉันเห็นพวกพี่แม็กอะเขาเข้าไปในป่าไปทำอะไรไม่รู้ที่หลังโรงเรียนอะ ไอ้แม็ก
แม่ค้าคือให้แต่แม่ค้าไหม
ไอ้แม็กไปไกลเลยเมื่อก่อนพี่ก็ นะเปลี่ยนใจไปขายลูกชิ้นปิ้งแทน ได้กำไรน้อยกว่าแล้วก็เสี่ยงนะครู ถ้าครูสนใจอะไรแบบนี้จะไปฟ้องครูเมย์แล้วนะ อะไรคะคุณครู
เอาทุกชิ้นห้าสิบบาท
เจ๊มีอะไรจะบอกนั่นเด็กในโรงเรียนห้องเธอไปมั่วสุมในป่า
ใช่เหรอคะ
ใช่
สวัสดีค่ะ ใช่แม่ของน้องบอลไหมคะ
ใช่ค่ะ มีอะไรคะ
แม่ได้อยู่กับแม่ของน้องต้นไหมคะ
ใช่ค่ะ
รบกวนมาพบครูที่ห้องกิจการด้วยนะคะ
โอเคค่ะคุณครู นักเรียนด้วยค่ะ นายแม็ก นายต้น นายบอล และนายอาร์ม ในเวลานี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ลูกจะเลือกหลงทางหรือเดินทางให้ถึงฝัน แม่เห็นเพื่อนคนหนึ่ง เริ่มจากคำว่าลอง สุดท้ายไม่มีแม้แต่คนไปรับส่ง
บอกเลยนะ ถ้าบอลไม่กับยา แม่จะเอาไม้เรียวโบราณบนหัวทองเก้าสิบเก้าดอก
มาแถวๆให้เก็บเลยนะ เด็กๆ ครูสอนไม่ได้ทุกอย่างหรอกนะลูก แต่ครูขอฝ ไว้ลูกหลาน ถ้าใจเรายังไม่มั่นคงพอ ก็อย่าลองอะไรที่ผิด เพราะชีวิตไม่มีปูฝนยกเลิก จำไว้นะลูก
ไม่ซื้อ ไม่ขาย ไม่เสพ ไม่ผลิตยา
อย่าหาทำเพราะยาคือหลุม เพื่อนคือทาง อนาคตคือสิ่งที่เราสร้างเอง ไม่ใช่ของที่ขายเป็นกำ